สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับผมช่างหนึ่งช่างซ่อมสีรถยนต์นะครับผมวันนี้ผมจะพามา ถอดกันชนหน้า Extender รถกระบะนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราต้อง ถอดอะไรตรงไหนบ้าง จะมีดูด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนจะมีหมุดยึด ประมาณนี้นะครับผมตามนี้เลยเราต้องแกะออก หมุดพวกนี้เราต้องถอดออกนะครับผม เพราะว่าใต้พลาสติกนี้จะมีน็อตยึดอยู่ แล้วก็มาดูด้านข้างข้างซุ้มล้อครับ ข้างซุ้มล้อก็จะเป็นหมุด พลาสติกยึด1ตัว2ตัว3ตัวนะครับผม แล้วก็มีด้านล่าง หลักๆก็จะมีด้านบนด้านข้างด้านล่างนะครับผมกันชนหน้า ทุกรุ่นนะครับจะมีประมาณนี้ อันนี้จะเป็นน็อต แล้วก็หมุดยึด2ตัว ตรงนี้แล้วก็มาตรงช่วงตรงกลาง ตรงกลางเป็นน็อตนะครับผม2ตัว แล้วก็มีด้านข้างก็เหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับผม ซ้ายขวาเหมือนกันเนาะ มีหมด2ตัวแต่ตัวนี้หายไป แล้วก็เป็นน็อต ฝั่งนี้พอดีลูกค้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับผมต้องเปลี่ยนตัวนี้หูฉีกเนาะ เปลี่ยน เดี๋ยวจะพาแกะดูนะครับผมแล้วก็มีตรง เกี่ยวปล่อยยึด ข้างล่างตรงนี้ สองฝั่งเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาแกะหมุดที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เริ่มแกะไปทีละตัวนะครับผม พอเราแผ่น ปิดตรงนี้ออกก็จะมี ตรง ขันน็อตนะครับ เราต้องขันน็อต ยึดกันชนออกนะครับ ถอดกันชนหน้า Extender นะครับผม MG Extender นะครับ เราจะถอด ติ๊กตรงนี้ออก แล้วก็จะมี น็อต 1 2 3 4 ตัวนะครับผมหัวจีบ4ตัว จีบด้านบน4ตัวนะครับผมด้านล่างก็4ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างจะเป็น เกลียวปล่อยตัวหนึ่งแล้วก็ พลาสติกยึดพลาสติกหมุดพลาสติก 3-4 ตัวนะครับผม ด้านบน ขันหมดแล้วนะครับ เรามาด้านข้างกัน ด้านข้างก็จะเป็นหมุดพลาสติกนะครับผม ใช้ ไขควงแบน ก็ได้นะครับผม ส่วนผมจะใช้เป็น ไขควงงัดกิ๊บ เป็นหมุดยึดเฉยๆครับ แล้วก็จะมี เกลียวปล่อย1ตัวยึดกันชนนะครับ ยึดกันชนไว้กับบังโคลน แล้วก็จะเป็น ด้านใต้ก็เป็นหมุดนะครับผมหมุด2ตัว แล้วก็ น็อต หัวจีบอีก4ตัวนะครับ เผื่อว่าลูกค้าอยากจะทำเองนะครับผม ทำเองก็ได้นะครับ เผื่อ ท่านพ่อบ้านเนาะอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนไฟอะไรก็ทำเองได้ครับผม เราก็แค่ไปซื้อ ไฟจากศูนย์นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเอง ไม่ได้เสียค่าแรงช่างนะครับ ฝั่งนี้ลูกค้าชนมานะครับผมหมุดหาย มัน ชนแล้วหายไปเลยนะครับไม่เด้งออก เกลียวปล่อย1ตัว หมดแล้วครับ ทีนี้เราก็ สามารถแกะออกได้เลยนะครับผมวิธีแกะก็ มันจะมีพลาสติกยึดตรงนี้นะครับผม พลาสติก ยึดกันชน มีผ้าอยู่ตรงนี้นะครับไว้สำหรับ เคี่ยวล็อกกันชนไว้นะครับผม เราก็จะค่อยๆดึง เนี่ยตัวนี้มันขาดแล้ว กันชนตัวนี้ขาดเลยนะครับ ขามันขาด มันจะดึงประมาณนี้นะครับ โอเค ฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ค่อยดึง ค่อยไล่ดึงออกมา ก็จะประมาณนี้ครับ ยกออกมาได้เลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับไฟตัดหมอกของ ไฟ daylight เนาะ Extender มันติดอยู่กับตัวรถนะครับผมมัน ไม่ได้ติดอยู่กับกันชนเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ